รู้ไหมอันนี้คืออะไรเกี่ยวข้องกับความงาม วันนี้หมอจะรับเชิญมาบรรยายสอนเรื่องการฉีดฟิลเลอร์ช่วงกลางของใบหน้าและใต้ตา เดี๋ยวมาถามหมอหมอกันนะครับ ว่ารู้ไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวอันดับแรกถามคนที่ไม่ใช่หมอก่อนนะก่อนจะไปถามหมอ รู้ไหมมันคืออะไร
กระดาษทิชชู่ค่ะ
นายชูเป็นอย่างนี้เหรอ
มันเหมือนกระดาษทิชชู่ที่ถูกฉีกอะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวถามอีกคนที่ไม่ใช่หมอนะฮะคิดว่าอะไรอ่ะ
อันนี้คือใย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 หมอนเหรอ
หมอหมอน
ใยหมอน
เดี๋ยวอีกคนเนี่ยไม่ใช่หมอนะฮะไปถามหน่อยผู้ช่วยรู้ไหมมันคืออะไร
ทิชชู่เปียกยำยำ
ทิชชู่เปียกมันไม่เปียก ทีนี้ไปถามหมอหมอกันละว่าอันนี้คืออะไรรู้กันหรือเปล่าอันนี้คืออะไร
เหมือนทิชชู่
ทิชชู่เหรอ ทิชชู่อ้าว คิดว่ามันคืออะไร
อันนั้นหรือเปล่าคะไอ้คาห้าเรเดียส
อ่าฮะ
คาห้าเป็นอย่างนี้เหรอ
แห้งแล้ว
เปล่าไม่รู้
คิดว่ามันคืออะไรครับ
อืมเป็นในนี้ได้ไหมแบบ bubble ที่ ที่ใส่ เซรั่มลงไปแล้วปิดโปะหน้ามาร์กอย่างนั้นอะ
รู้ไหมมันคืออะไรเดี๋ยวถามเพชรดีกว่าจะมีช้างเผือกตอบได้ไหม
ทิชชู่
อันนี้คือ เอช เอ นะครับ Hyaluronic Acid ที่เราฉีดฟิลเลอร์กันก็คืออันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะจะมาทำให้ดูครับว่าเราจะแปลงสภาพคล้ายๆกับทิชชู่ให้กลายเป็น เอช เอ ที่เรารู้จักกันยังไงมาตามต่อคลิปหน้า